มาสัมผัสบรรยากาศชายทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งเหมาะสำหรับการพักผ่อนใกล้ตัวเมืองระยอง บรรยากาศร่มรื่นด้วยร่มเงาสนตลอดแนวชายหาด เพลิดเพลินกับคาเฟ่ Food Truck สุดน่ารักเต็มพื้นที่กว่า สิบ ร้าน ปลายสุดของชายหาดคึกคักไปด้วยร้านขายอาหารต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมสนุกสุดน่ารัก มีรถแทรกเตอร์มินิบริการสำหรับน้องๆหนูๆแห่งแรกในเมืองไทยซึ่งเป็นร้านของแอดเอง และที่นี่ยังเป็นแหล่งตกปลายอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง เที่ยวครบจบที่เดียวที่หาดแหลมเจริญจังหวัดระยองครับ ครับสวัสดีครับวันนี้แอดจะพามาเช็คอินชายทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งใกล้ตัวเมืองระยอง บรรยากาศสุดร่มรื่นด้วยร่มเงาสนตลอดแนวชายหาด เหมาะสำหรับการพักผ่อนชายหาดกว้างสะอาดบรรยากาศดี มีร้านคาเฟ่ Food Truck ริมชายหาดกว่า สิบ ร้านคึกคักด้วยร้านขายอาหารต่างๆ รวมทั้งมีกิจกรรมสนุกสนุกสุดน่ารักสำหรับน้องๆหนูๆในช่วงปิดเทอม และยังเป็นแหล่งตกปลายอดนิยมของนักตกปลาหลายๆคน ยามเย็นยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงามแห่งหนึ่ง มาแห่งเดียวเที่ยวได้ครบจบที่เดียวอย่างแน่นอนครับ ชายหาดแหลมเจริญตั้งอยู่ใจกลางเมืองระยองใกล้หาดแสงจันทร์เป็นชายหาดที่สวยงามสะอาดตา มีบรรยากาศร่มรื่นไปด้วยแนวต้นสนที่เรียงรายตลอดแนวชายหาดเหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ที่นี่ไม่เพียงแต่มีชายหาดที่กว้างแต่ยังมีกิจกรรมและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่พร้อมมอบประสบการณ์สุดประทับใจ จุดเด่นของชายหาดแห่งนี้จะมีคาเฟ่และร้านอาหารสไตล์ Food Truck สุดน่ารักตั้งเรียงรายบนชายหาดกว่า สิบ ร้าน พร้อมให้เพื่อนๆได้นั่งจิบเครื่องดื่มทานอาหารอร่อยๆและเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศสบายๆเก้าอี้สไตล์แคมปิ้งและร่มชายหาดพร้อมมุมถ่ายรูปสวยๆกับป้ายชื่อร้านและกระจกเงารับรองว่าสายเซลฟี่ต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับ ที่ปลายสุดของชายหาดจะพบกับร้านขายอาหารหลากหลายและกิจกรรมสนุกสนุกสุดน่ารักที่มีทั้งเพ้นผ้าระบายสีเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและกลุ่มเพื่อนๆและหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับเด็กๆสนุกสุดเหวี่ยงกับการขับรถมินิแทรกเตอร์บนชายหาดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยขับง่ายสนุกสุดมันซึ่งร้านที่ให้บริการคือร้านของแอดเองค่าบริการเพียงหกสิบบาทขับได้สิบนาทีเปิดบริการทุกวันหยุดทุกวันจันทร์วันอังคารถึงวันศุกร์เปิดเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สองทุ่มเลยนะครับอย่าลืมพาน้องๆหนูๆมาเที่ยวและเล่นสนุกกันได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจซื้อรถแทรกเตอร์มินิไว้เล่นที่บ้านทางเราก็มีจำหน่ายสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก สาม สอง สาม สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ สถานที่แห่งนี้ยังร่มรื่นด้วยร่มเงาสนตลอดแนวชายหาดจึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่จะมานั่งปูเสื่อทานอาหารจะนำเสื่อมาเองหรือใครไม่อยากหิ้วมาที่นี่เขาก็มีเสื่อและเก้าอี้สไตล์แคมปิ้งให้เช่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแถมที่ปูเสื่ออยู่ใกล้ร้านขายอาหารต่างๆให้เราได้เดินซื้อหามานั่งทานได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ยามเย็นสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนที่จะมารอชมพระอาทิตย์ตกแอดขอบอกว่าจุดนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงามแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองเลยนะครับ ปลายสุดของหาดด้านนี้จะเป็นแนวหินกันคลื่นที่ทอดยาวลงสู่ทะเลเป็นแหล่งตกปลายอดนิยมของนักตกปลาที่จะมาตกปลากันทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ หากใครมาเที่ยวทะเลและเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถที่นี่มีลานจอดรถขนาดใหญ่จอดได้ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์หากที่จอดเต็มก็สามารถจอดริมถนนติดชายหาดจอดกันได้ยาวๆโดยไม่เสียค่าบริการเลยครับ ส่วนห้องน้ำมีให้บริการเป็นห้องน้ำสาธารณะฟรีแถมอยู่ใกล้ๆริมหาดสะดวกสบายมากๆเลยครับ หากเพื่อนๆมี plan มาเที่ยวจังหวัดระยองอย่าลืมแวะชายหาดแหลมเจริญแห่งนี้กันได้เพราะไม่ใช่แค่สถานที่พักผ่อนแต่ยังเป็นสถานที่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมายมาสร้างความทรงจำที่ดีและสัมผัสบรรยากาศชายทะเลที่สวยงามบรรยากาศสุดร่มรื่นเพลิดเพลินไปกับคาเฟ่ Food Truck สุดน่ารักมุมถ่ายรูปเยอะคึกคักไปด้วยร้านขายอาหารต่างๆรวมทั้งกิจกรรมสนุกสุดน่ารักที่จะทำให้น้องๆหนูๆสนุกสุดมันอย่างรถแทรกเตอร์มินิขับเล่นบนชายหาดแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยกิจกรรมตกปลาริมชายหาดนั่งรับลมทะเลชมพระอาทิตย์ตกบรรยากาศสุดโรแมนติกทั้งหมดนี้ที่หาดแหลมเจริญเที่ยวครบจบที่เดียวจริงๆครับ